ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเมืองไทยปังแน่
เมืองไทยปังแน่
อี พี
สาม
เข็มแทงเปีย
เอาเข็มอยู่ในปีอ๋อมีโชว์ปีเป่าแต่เขาว่าไอตัวที่เป่าแล้วนะไปสอดไว้ในปีเอาเขาเอาเชือกเนี่ยยัดเข้าไปในปีเชือกมันก็จะค่อยๆออกมาจากปีเรื่อยๆอ่ะไม่มีอีกมีปีวาดรูปมีปีเขียนชื่อปีเปิดขวดขวดแก้วที่เป็นฝาแบบเปิดป๊อกนะครับยัดเข้าไปในปีแล้วก็เอาปีอ่ะป๊อกออกมาเลยวางแล้วก็ใส่ถุงยางเอาไว้แล้วก็เอาใส่เข้าไปในปีเขาแล้ว
เขียนว่าสลันไต้หวัน อันสุดท้ายอันสุด บล็อก
ทริปเลยเถิดที่เถิดเทิง ไม่เน้นอิ่มแปร่ ไม่แคร์ parents เน้นสนุกสุดหรรษาเพราะกัญชา พาเพลิน เมืองไทยปังแน่
Saran in Taiwan.
วันนี้นะครับตอนนี้นะครับก็คือจ๊อบอยู่ที่พัทยาครับเดี๋ยวจ๊อบจะพาทุกคนไปเดินพัทยา Walking Street แล้วดูว่าที่ Walking Street มีอะไรบ้างนะครับทุกคน喂，你好，大家好，我现在是在พัทยา Walking Street，我知道你们都来过了吧？我会带你们来看看。我今天不要讲泰文，我这个影片会都讲中文。 <laughs> 这个地方的环境是都热闹都好玩，你们会来看看吧。พัทยาก็ยังเป็นพัทยาที่คึกครื้นอยู่เหมือนเดิมนะครับที่เห็นได้ชัดคือนักท่องเที่ยวช่วงนี้จะเป็นแขกแบบอินเดียเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้จอยกำลังจะหาที่ไปดูโชว์เปิดขวดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา recap กันว่าดูโชว์แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเอาจากที่เมื่อกี้นะครับคือเราไปดูโชว์จะใช้คำว่าปีแทนคำว่ากีนะครับเดี๋ยวเรามาสักเบิดแบงก็คือเมื่อกี้เราไป Walking Street มาแล้วก็มีคนเดินเข้ามาแบบหาเราหลายคนมากแล้วก็บอกว่าจะดูปิงปองโชว์ไหมหรือว่าจะดูแบบว่าโชว์ปีโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจ่ายตังค์สองร้อยเข้าไปดูตอนแรกเขาบอกสามร้อยแล้วก็เลยแบบว่ามากันแปดคนก็เลยทุกคนก็ไปดูเพราะทุกคนเต็มใจดูถูกไหม
เพราะเรา เพราะเราไม่มีปี
เพราะเราไม่มีปีด้วยเอาฟ้าหักออกเราก็เลยเข้าไปดูโชว์แต่ทีนี้พอเราเข้าไปดูโชว์เขามีโชว์อะไรบ้างโชว์แรกคือโชว์อะไรใครนึกออกบ้างไหม
เออ
มันมีเชือกออกมาจาก
อ๋อเข็ม
เข็มแทงเปีย
เอาเข็มอยู่ในปีและเขาก็ร้อยร้อยได้จากเข็มมาทุกคนออกมาจากปีแล้วได้นั้นก็คือยาวมากสักพักนึงก็มีคนกระตุกเข็มมันนั้นนะออกมาจากปีเขาแล้วทุกพออันนั้นคือมันเป็นโชว์แรกที่เราเข้าไปแล้วพอเข้าไปปุ๊บมันก็แบบเสี่ยวมากเพราะว่ารู้สึกว่าบรรยากาศข้างในมันเหมือนอาโกโก้เนาะเป็น feel แบบว่าเสาแล้วก็เป็นแบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอโชว์เข็มแทงปีเสร็จมีโชว์อะไรต่อนะ
เป่าเป่าปีเป่าแต่
อ๋อมีโชว์ปีเป่าแต่ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาอ่ะเดินมารอบๆเวทีแล้วเขาก็เอาเหมือนกับเป็นนกหวีดอ่ะมายื่นให้คนอื่นเป่าแล้วตอนแรกเขาจะยื่นให้กูเป่ากูไม่ดูนกหวีดอะไรกูไม่กล้าเป่าแล้วเขาก็ยื่นให้คนฝั่งตรงข้ามมาเป่าคนตรงนั้นเขาก็เป่าแล้วสักพักเขาก็เริ่มทำโชว์เขาก็ไอตัวที่เป่าแล้วนะไปสอดไว้ในปีแล้วไงต่อ
แต่ว่าแต่จริงๆแล้วว่าสอดมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ว่าเอามาให้คนนั้นนะเป่า
อ๋อแล้วคนนั้นก็เลยเป่ามันก็เลยออกมาเป็นเสียงแบบแต่ก็คือเป็นโชว์ปีเป่าแต่มันมีอยู่จริงนะใครไม่เชื่อว่าโชว์แบบนี้มันมีอยู่จริงในประเทศไทยไหมคือมันมีอยู่ในพัทยา
มันต้องแบบ
Walking Street จริง
มันน่าจะใช้แบบกล้ามท้องเยอะอยู่นะ
เอาเอาจริงๆคือฉันไม่เคยมีปีฉันขอถามคนมีปีว่าปีมันมีลมออกมาด้วยได้จริงเหรอ
มึงกูเป็นผู้หญิงยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าแบบจะเป่าออกไปยังไงวะ
ลมมันออก คือลมมันออกมาจากปีได้จริงไหมกระต่ายมันมีลมออกมาจากปีได้จริงไหม
จริง
ใช่คือกูอะถามคือนึกอยู่ข้างกระต่ายแล้วกระต่ายกูถามกระต่ายมันมีลมออกมาจากปีได้จริงเหรอกระต่ายบอกว่ามีพี่กูเลยเอ๊ะมึงมีปะ
ตดตด
ไม่ใช่ <laughs> คือไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกคนที่มันจะมีแบบว่าลงออกมาจากปีได้หรอป๊อปแต่ก็โชว์ที่สามอะไรนะ อันนี้คือมันจะมีโชว์ที่สามคือเป็นโชว์ที่เชือกแบบว่ายาวมากอ่ะไม่รู้กี่เมตรอ่ะแปดเมตรคือคือเชือกยาวยาวจริงไหมคือ
คือล้อมเวทีอะ
เออคือเอาเชือกมาล้อมเวทีได้สามรอบอ่ะมันเป็นเชือกไหมหรือมันเป็นด้ายคุณดูใกล้ๆไม่ชัดเป็นเชือกทุกคนคือเอาเขาเอาเชือกเนี่ยยัดเข้าไปในปีแล้วเขาก็เริ่มเอาเชือกเนี่ยไปผูกตรงเสาบาร์ pole dance ทุกคนแล้วเขาก็ค่อยๆถอยถอยถอยแล้วก็เชือกมันก็จะค่อยๆออกมาจากปีเรื่อยๆอ่ะจนแบบรอบเวทีสามรอบอ่ะอันนี้เป็นโชว์ที่กูรู้สึกว่ากูแบบตะลึงตึงใจมากโชว์เชือกออกจากปีโชว์ที่สี่คือโชว์อะไรนะเทียนลนปีเออเทียนลนตัวคือตอนแรกเราคุยอยู่ว่าเขาอ่ะกำเทียนมาก้อนนึงแล้วเขาก็จุดไฟแล้วเขาก็เอาเทียนเนี่ยมาลนใส่ขาแล้วจ๊อบก็เลยคุยกับเพื่อนว่าอีโอ๊ตอีโอ๊ตบอกว่าอะไรนะเทียนนะมันเป็นเทียนที่แบบน้ำตาเทียนไม่ร้อนหรือเปล่าแบบจุดเยื่อแข็งมันไม่ร้อนหรือเปล่าเขาก็เลยเอาไปลนให้คนฝั่งตรงข้ามว่าแบบมันร้อนจริงไหมพอลนมันก็ร้อนจริงทุกคนแล้วเขาก็เอากำก้อนเทียนอะไรที่มีประมาณแบบหกเจ็ดอันน่ะ
เทียน ร้อน ตรงคนตรงข้าม ใส่ปาก
มาลนที่ขาก่อนแล้วเขาลนที่ขาไม่ลนแค่หยดสองหยดนะคือหยดลนจนแบบมันเป็นแผงอะแล้วคือน้ำตาเทียนอะเหมือนขันน้ำมนต์แล้วคือหลดเยอะเยอะมากแต่คนที่สุดกว่านั้นก็คือเขาเอาเทียนก้อนนั้นอะมาหยดลนในปากแล้วน้ำตาเทียนอะมันก็ไหลลงไปในปากในลิ้นอะจะช็อตนั้นคือมึงรู้สึกยังไง
เหมือนแบบ
แสบแสบแทน
เหมือนน้ำตาเทียนที่สลันเคยกินไหม
แต่คือตอนกูดูช็อตนะกูกับกระต่ายแบบอีเหี้ยน้ำตาเทียนน่ะคือน้ำตาเทียนมาเข้าไปในปากอะทุกคนเขาจุดไฟอะ
แลบลิ้นออกมาเลย
เออ
จินตนาการ
นี่กูกวนเวลามึงบ้านในการทำอาหาร
ไปที่อื่น
แต่เดี๋ยววันนี้เรามีดูดกันที่นี่นะครับ พูดได้ไหม
ตัดออกได้ไหมอีดอกตัดออกได้ไหม
อัพยา
ดูดได้ไหมดูดพูดดีๆได้ไหมไม่ได้หรอไม่มีอีกมีปีวาดรูปมีปีเขียนชื่อ
เขียนว่าสลันไต้หวัน
มีปีเขียนชื่อปีเขียนว่าสไลด์ไต้หวันกระดาษอยู่ในห้องนอนนะครับเดี๋ยวให้ดู
ไม่ตอนแรกเขาเขาก็ชูว่าแบบใคร
ก็เข้ามานั่งคุยด้วยกันสิไม่งั้นมันก็ต้องสลับกล้องไปกล้องมานึกออกไหมเอาอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนค้นคน
หรอไม่เขาก็แบบมาถามว่าให้เขียนว่าอะไรนี่ก็เลยบอกไปว่าลานินไต้หวัน
เออ เออก็เลยยกยกให้ปาล์มยกตังไปร้อยหนึ่งแล้วก็เขียนว่าสไลด์ไต้หวันให้หน่อยข้างในอ่ะมันถ่ายอะไรไม่ได้เลย
นี่ นี่กูว่าปีเขียนสลันไต้หวันนะสวยกว่าลายมือเราอีกนะ
ใช่คือกูจริงกูว่าปีปีเขียนสวยจริงปีเขียนสวยก็กูเขียนเองอะแต่อันนั้นคือแบบเขาเอาปากกาทุกคนหยอดเข้าไปในปีแล้วเขาก็เกรงเอาไว้
เขียน อ่า
แล้วเขาก็เขียนเป็นชื่อคำว่าสไลด์ไต้หวัน
ไต้หวันใช่
เยี่ยวแต่แล้วอันต่อไปอะไรนะปีเปิดขวดคือปีเปิดขวดเนี่ยกูว่าเป็นโชว์ที่รู้สึกว่าแบบ
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
professional มากที่สุดก็คือเขาใช้คนที่ดูมีความชำนาญการพิเศษแบบเหมือนน่าจะโชว์มานานแหละ
มีอายุ
มีอายุนางก่อนที่นางจะแสดงว่าปีเปิดขวดมันเปิดได้จริงไหมเขาขวดไปให้ดูว่าทำไมนะ
เอาขวดให้แบบ ว่ามันอ่ะยังไม่ได้ถูกเปิด
เออแล้วเขาก็ให้ทุกคนดูว่าแบบฝามาไอ้นี่หรือยังปุ๊บเขาก็เลยเอาขวดเนี่ยไปทุบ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 แล้วก็ค่อยเอาขวดโค้กกับทุกคนแบบที่เป็นแบบขวดแก้วอ่ะไม่ใช่ขวดแบบฝาหมุนด้วยนะขวดแก้วที่เป็นฝาแบบเปิดป๊อกนะครับยัดเข้าไปในปีแล้วก็เอาปีอ่ะป๊อกออกมาเลยมันมีอยู่จริงนะโชว์ปีเปิดขวดโค้กอ่ะอีจ้ามึงทำได้ไหมโชว์ปีเปิดขวดโค้ก
ป๊อก ผู้ กูก็ทำได้กูก็ทำได้
<laughs> กระต่ายมานี่
ปีเอ่ยปีเอ่ย
กระต่ายกระต่ายชอบโชว์ไหนมากที่สุดสำหรับโชว์ปีวันนี้
ชอบโชว์เปิดขวดที่สุดกำลังไปฝึกอยู่กำลังไปฝึกอยู่
เออ <laughs> ใครอยากดูโชว์กระต่ายเปิดขวด สมัครได้ที่ OnlyFans มึงชอบโชว์ไหนมากที่สุดมึง
ลนไฟแล้วกัน
สำหรับกูนะกูชอบโชว์วาดโชว์เขียนนะเพราะรู้สึกว่าแบบเขาเลิกดุก่อนได้ไหมยาข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวตกระเบียง
จ้าสำหรับวันนี้มึงชอบโชว์ไหนมากที่สุด
โชว์เข็มนี่
ไม่ให้คำว่าปีแทน
ชอบเปิดขวด
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าทำให้รู้ว่าเขาฟีด
ใช้คำว่าปี
ปีฟีด
เออ คุณปอชอบโชว์ไหนมากที่สุดวันนี้ อ๋อ เอ้ย ลืมไปอีกโชว์นึงเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยนะคือโชว์อะไรเขาเอาแตงกวาแต่ที่จอบเห็นนะคือเอาแตงกวาแล้วก็ใส่ถุงยางเอาไว้ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในปีเขาแล้วเขาก็นึกภาพตามนะทุกคนไหนโชว์โชว์โชว์แตงกวานี่นึกภาพไม่ออกจริงๆ เขามีโชว์ดีไหมเขามีไหม เออคือโชว์แตงกวานะครับทุกคนเขาจะเอาแตงกวาอันนั้นเนี่ยใส่ถุงยางก่อนแล้วเขาก็จะเอาขาพาดกับ pole dance คือนอนหงายนะครับ แล้วก็เอาแตงกวาอันนั้นนะยัดเข้าไปในปีแล้วก็จะมีให้คนที่ดูเนี่ยถือแก้วไว้เป็นแก้วกับแก้วใหญ่ แล้วเขาก็จะเอาแตงกวาอันนั้นนะพุ่งออกมาจากปีแล้วมันก็จะไปลงเหมือนมันเหมือนโชว์ไอติมลอยฟ้าที่นครปฐมอะทุกคนมันเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนแค่ไอติมเป็นแตงกวาอันนั้นฉันถามเธอหรือยังนะว่าฉันถาม
เดี๋ยวแม่รู้
ฉันถามเธอหรือยังว่าวันนี้เธอชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ได้
โดด
ที่แบบว่า
ได้ออกมาจากปีอะ
เออ
ยาวมาก
ลองอะลองอะ
บึงมายากลมากอ๋อเธอชอบโชว์ไหนมากที่สุด
เปิดขวด
ปีเปิดขวด
ปีเปิดขวด
ปีระเบิดขวด
ระเบิดเลยอย่างเงี้ย
เมืองไทย
ปังแน่
อี พี สาม ครับเกิดสมมุติว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง Saran in Taiwan ด้วยนะครับแบบทุกคน เดี๋ยวจบคลิปนี้จ๊อบขอตัวไปฝึกโชว์ปิเปิดขวดก่อนนะครับทุกคน ใครที่มีวาร์ปของโชว์กระปูตีกลองนะครับ ก็ส่งวาร์ปมาให้ที่ใต้ลิงก์ด้วยนะครับเพราะเขาบอกว่ามีโชว์ที่พัทยาแต่จ๊อบไม่รู้ว่าอยู่บาร์ไหนหาไม่เจอ แต่ว่าครั้งหน้าจะไปดูโชว์กระปูตีกลองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเมื่อกี้นี้มีเพื่อนทานะครับให้จ๊อบลองทำโรตีที่ร้านนี้ครับอยู่ที่ไทยมา ยี่สิบห้า ปีไม่เคยทำมาก่อนเลยครับพี่ครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลองทำโรตีเองได้ไหมพี่ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะทำได้ไหมครับ อย่างนี้ถูกไหมครับคุณพี่ ทุกคนเราจะเอาโรตีไปลงกระทะกันนะครับ นี่แบบเอาแบบขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะตากล้องขี้เกียจถ่ายแล้วทุกคน บ๊ายบาย